สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Dada ทัวร์นะคะ เราหายไปนานเลยกับวิดีโอยาวๆแบบหลายนาทีนะคะ คือว่าดาเริ่มกลับมาทำ ทำร้านที่บ้าน ก็จะมีตกแต่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นในรูปในวิดีโอนะ ก็จะเป็นแบบมีเป็นรูปพระรูปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อนฝรั่งมาช่วย เลิกงานยามดีก็เลยได้ถ่ายวิดีโอ เก็บเอาไว้แล้วก็เอามาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนตุลาคมแล้วหายกันไปหลายเดือนเลยเนาะ ก็ต้องขอโทษทีนะคะที่ ที่ไม่ได้ทำวิดีโอเลย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราต่อเติมหลังคาจากเดิมเลยที่ไม่มีหลังคาฝนตกก็ต้องเปียก นี่ก็ในสวนนะคะ ซื้อส้มมาปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้ก็ออกลูกแล้วค่ะ เราจะรอกินส้มกันนะ อืม แล้วดาก็จะมีโครงการอีกโครงการหนึ่งคือ มันถือว่ามันเป็นโอกาสที่เข้ามา เห็นไหมเห็นไหม วิดีโอนี้ก็คือแบบจะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศเหมือนบรรยากาศบ้านทุ่งเนอะอะไรอย่างเงี้ย อืม เล่าต่อร้านเนี้ยค่ะ เป็นร้านที่ตลาดสด มันมีรายละเอียด คือมีคนติดต่อมา คุยไปคุยมากว่าจะได้ร้านกว่าจะทำเสร็จ ก็เริ่มขายเมื่อกันยาที่ผ่านมาค่ะ ก็ทำเองทั้งหมดเลยกับแฟน ยอดขายก็ยังไม่ค่อยมากสักทีเดียวแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุน เราต้องมาหาลูกค้าใหม่ ก็จะขายเฉพาะแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนนวดก็ยังทำ อาหารไทยที่บ้านก็ยังทำอยู่ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศแรกๆ ช่วงต้นเดือนตุลาคม เออ ต้นเดือนกันยานะคะ ก็ลองให้แฟนเขาไปนั่งในร้าน เขาก็จะเขินๆนิดนึงนะ เวลาถ้ามีลูกค้าจริงๆมาอะไรเงี้ย เราลองแล้ว แต่มันไม่ใช่ทางของเขา คือเขาจะช่วยทางด้านเทคนิคมากกว่า เราจะให้ช่วยทำร้านทาทรงทาสีอะไรเงี้ย เขาก็ทำให้ได้ แต่ถ้าเรื่องขายเนี่ยก็จะเป็นดาเป็นคนทำขายเองนะคะ ร้านดาก็จะอยู่ในตลาดสดนะคะ คือตลาดเนี้ยเขาจะเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์ แต่ดาจะเปิดขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าวันอื่นๆน่ะ ดาต้องทำนวด นี่ค่ะก็เป็นหน้าร้านที่เราสามารถตั้งโต๊ะได้ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยดาว่าดาจะทำก๋วยเตี๋ยวขาย แต่ก็ไม่รู้ยังไง นี่เราก็ทำตรงนี้ด้วยนะเพราะว่า
ขอให้ลูกค้าขายดีๆนั่นคะ สาธุ
ร้านเราเป็นเอเชีย ก่อนไปนะคะ ก็ขอพรพระพิฆเนศ ขอพรพ่อก่อน แล้วก็ขนของไปค่ะ ค่อยๆไป บรรยากาศในตลาดนะคะ ก็จะมี มีความหลากหลาย ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเรา ดาต้องมาเรียนรู้ลูกค้าว่าอาหารอะไรจะขายได้อะไรที่ลูกค้าไม่ชอบหรือชอบก็ มาเป็นกำลังใจให้ดาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สัก คนละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกดไลค์อะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาได้ทำคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่า คือดาลงคลิปเอ่อ short นะคะ ก็คือมันก็จะสั้นๆเนอะ ก็จะไม่ค่อยได้พูดคุยกับเพื่อนๆเท่าไหร่อย่างเงี้ย สำหรับใครที่รอคลิปอย่างอื่นๆ คลิปเที่ยว คลิปตาม บาร์เหล้าหรืออะไรเงี้ย ไม่ลืมค่ะ เดี๋ยวจะเอามาฝากยังไงก็ ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะ จากที่ สิบห้า คนตอนนี้ก็ตามมา สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วอะไรเงี้ย เหลืออีกแค่ หกร้อย เอง <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ Dada ทัวร์ก็ ขออนุญาตพักผ่อนก่อน วันที่บันทึกคลิปเนี่ยนะก็ ปาไปตุลาแล้วแหละ แล้วจะพยายามหาคลิปท่องเที่ยว เวลาที่เราได้ออกไปเที่ยวที่ไหนตอนไหนเนี่ย ก็จะเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ของดาเป็นร้านที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคน รักษาสุขภาพ ทั้งกายและใจ แป๊บๆก็จะสิ้นปีอีกแล้วเนาะ นี่อีกนิดนึง อ่ะ อีกนิดนึง บรรยากาศคือรับทำอาหารนะคะ ก็ที่บ้าน ติดต่อมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ก็ ประชุมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเซตๆไป ถือว่า เป็นรายได้เข้ามา ช่วงที่มีอะไรให้ทำ ดาก็จะรีบๆๆทำเก็บสะสมเงินทองเอาไว้ สิ้นปีมันจะมีค่าภาษีภาษีอะไรหลายๆอย่างใน ในเมืองนอกอะนะ ก็จะต้องจ่ายเงินก็จะต้องออกไป นี่แหละค่ะ คืออาชีพ ที่ไม่มีเงินเดือน เป็นแม่ค้า เป็นพนักงานนวดในร้านตัวเอง เราไม่มีเงินเดือน ถ้าเราไม่มีลูกค้า ฉะนั้น โอกาสที่มาถึงเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนคว้าเอาไว้ ได้ลองแล้วเราจะได้รู้ว่า ลองแล้วเราสามารถทำได้หรือไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าเราได้มีประสบการณ์ในชีวิต สำหรับวันนี้
Pas beaucoup mon, hein.
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Mardi.
Mardi, ouais.